สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถ่ายทอดสดนะคะจากอาหาร จากอาหารเมื่อก่อนเยอะเต็มโต๊ะนะคะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีดอกหดเหลือนิดเดียว <laughs> เมื่อก่อนกินทีนึงก็อ๋อยเนี่ยไม่อร่อยคุณเล่นนะคะ อือหือ กะเพราเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่อดตายกะเพรา กะเพราอยู่ไหนก็อร่อย จะไปเมืองนอก จะโทรถามน้องก่อน อือหือ ตอนนี้ฉันกำลังอยากจะทำเอากะเพราอ่ะไปลวกน้ำร้อน แล้วก็น็อกน้ำเย็นแล้วก็ซีนเอาไว้อ่ะ ให้น้องสาวไปแจ็คอ่ะ
เราเอาเครื่องปรุงไปทำที่นั่นไม่ง่ายกว่าหรอพี่แจ๊ค
อืม แล้วพริกหมูกระจก นะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ มากินข้าวกันนะคะ สวัสดีค่ะมามาฉันขอคุยธุระด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะมาเยอะๆเลยที่เล่าให้ฟัง นะฮะ ตัวนี้กินข้าวกับน้องหมูอ้วนก็คือน้องออกัสนะคะ อ่าเพื่อนๆค่ะ คือสำหรับคนที่มาไม่รู้ไม่รู้จักพี่แจ็คเองเป็นการส่วนตัวไม่รู้จักกันเลยอ่ะ อ่าอันนี้ขอขยะใบหนึ่งได้ไหม ขยะสักใบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาหลายๆคนเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังแล้วไม่ต้องดังอะไรนะให้เธออยู่ในความสงบแล้วก็เงียบแล้วก็อมควยตัวเองนะคะ
อันนี้ของออสโตร
คือ ฮะ
ของออโต้
แล้วออโต้มาหรือยังคะ
ยัง
โอเค คือเรื่องของเรื่อง เมาท์มอยกันเดี๋ยวฉันมีเวลากินข้าวแป๊บเดียวกินข้าวหมดแล้วฉันวิ่งเลยอันนี้กินข้าวกินหมูเขาเรียกว่าหมูอะไรคะ เอ่อน้ำพริก
น้ำ
หมูเบรกแตกนะคะหมูเบรกแตก กินข้าวด้วยเมาส์ด้วยนะจะมีเวลาแค่แป๊บเดียว อืม เดี๋ยวเล่าให้ฟังอืม สำฝากถึงคนที่ไม่รู้จักดิฉันเอง ไม่รู้จักแล้วก็มาเม้นด่าพี่แจ็คว่าโอ้ยกระเทยเดี๋ยวเงินหมดผู้ชายก็หนี กระเทยเหี้ยกระเทยอะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบ เออคิดเหรือว่าเด็กผู้ชายมันจะอยู่กับคุณน่ะ ฉันรู้นะคะควยเนี่ยมันไม่ได้มาแบบ มันไม่ได้เย็ดพร่ำเพรื่อไม่มีตังค์มันก็ไม่ได้มาหรอกควยเนาะ
พี่แจ็คเดี๋ยวหมอก็น้อยใจหรอก
อืม <coughs> ไม่บางคนบางคน พูดถึงโดยรวม แต่ในเคสของมอเนี่ย คือเป็นผัวฉันเขามา เขาไม่ได้เงินอะไรจากฉันเลยถามว่าในอนาคตเขาจะมาหวังกับเราไหมเขาก็ไม่ได้หวัง นะคะหนึ่งทุกคนอ่ะไม่มีใครอยากลำบากหรอกปฏิเสธไม่ได้หรอก ถ้าอย่างนั้นผู้ชายแก่ มีเมียเด็กๆที่มาจากต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามอ่ะที่ผู้ชายมีฐานะ เขายังมีลูกอยู่ด้วยกันจนตายก็มีเยอะแยะมากมาย ส่วนตัวฉันน่ะมาด่าด่าด่าพี่แจ็คด่ากันโอ้โหอีดอก มึงรู้จักกูน้อยไป ไม่เรา ไม่รู้จักตัวเขาไปเม้นด่าเขา อย่าทำ เงินเติมอินเทอร์เน็ตอะถูกๆกากๆอะได้ มีนะเก็บไว้ดูอย่างอื่นดีกว่าไหมดีกว่าเอามานั่งด่าฉันอันนี้ต้องบอกเลยนะคะ อืม ไม่ไหว อืม ด่าหาว่ากูเนี่ย มาดักผู้ชายอ่ะยอมรับอีดอก ผู้ชายมันมีหลายประเภทฟังดีๆนะ ฉันน่ะ จะให้มาผู้ชายมันมีหลายประเภทหนึ่งอยากมาเป็นผัวฉันแต่ไม่ออกโซเชียลจะเลิกกับฉันเมื่อไหร่ก็ได้จะมาสวมเขาให้ฉันก็ได้ก็มีเยอะแยะ ฉันไม่เอาอืม อืม แต่ฉันไม่เอา นะฉันไม่อยากได้ผัวแบบนี้ มึงเก็บมีดไปสิอะไรก็ไม่รู้เอากัดเอามีดไปกัน อืม ฉันไม่อยากได้ผัวแบบนี้ มาเป็นผัวและไม่อยากออกโซเชียลไม่อยากให้ใครเห็นไม่อยากให้ใครรู้ ใหญ่ปวยใหญ่สิบห้านิ้วก็มีอีดอก จึงไม่เอาเป็นนายแบบก็เยอะแยะเป็นดาราก็เยอะอยากมาเป็นผัวฉันเงียบๆอ่ะเยอะแต่ฉันก็ไม่เอาแต่คนคนกล้าออกเขาไม่เอาเงินฉันก็หาว่าฉันอยู่ด้วยเพราะผู้ชายมาเพราะเงิน มึงก็เป็นเหี้ยกันบางคนนะเหี้ยมากคนเหี้ยก็เหี้ยจริง
ไม่แจ
อ่ะกูพูดตรงๆ กูเป็นคนแบบเนี้ย บางทีนะเขายังไม่รู้ว่าเราตามถึงบ้านได้ YouTube อะ ตามถึงบ้านได้นะตบ
นับ ทำไมทำไมหอมแก้มออกสื่อ คะหอมบ่อยมากไม่กลัวยายเขาเห็นหรอ
อ้าว ไม่เย็ดให้ก็บุญแล้วนะคะไม่เย็ดตูดให้ดูก็บุญแล้วนะคะหอมแก้มถือว่าน่ารักแล้ว ปกติฉันอะ
แจ็คสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะอันนี้ศพหรือคนคะไปคืนไปเที่ยวมาเหรอคะ
เปล่าครับนอนดึก
นอนดึกค่ะ อืม หิวข้าว บอกตรง ยอมรับเรื่องเงินอะ เรื่องเงินอะถ้าไม่มีใครก็ไม่เข้าแม้กระทั่งญาติพี่น้องเหมือนกันไม่มีเงินนี่คือหมาตัวหนึ่ง แต่ในเมื่อฉัน มีตังค์ฉันจะทำอะไรก็ได้ ทีนี้ดันฉันโชคดีสองสองสองซ้อนอะ ฉันโชคดีอีกทางผู้ชายมาไม่ได้มาเอาเงิน เธอเข้าใจใช่ไหม ถามว่าในระยะยาวผู้ชายจะมาเอาเงินไหม อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต ปากบอกไม่เอากูให้ก็ได้
อืม ถ้าถึงตอนนั้นนะ
เธอรู้ไหมว่าคนที่ฉันรักอ่ะไม่ใช่แต่ผู้ชาย กระเทยฉันก็รัก ฉันรักเพื่อรักเป็นญาติพี่น้อง เมื่อกี้ฉันโทรไปหาญาติไปหากระเทยรุ่นพี่ที่เป็นผู้ใหญ่ พี่ดิว เขาเขารักฉัน เขารักฉันอย่างไม่มีเงื่อนไข เขารักฉันเหมือนน้อง ฉันเลยโทรไปบอกว่าพี่อยากจะใช้ชีวิตกับพี่สักครั้งหนึ่งได้ไหม หนูจะออกตั๋วเครื่องบินให้พี่ ทุกอย่าง พี่เพียงแต่แพ็คกระเป๋า ไปกับหนูหน่อย แล้วให้พี่ดิวอะไปทำขนมจีนที่นู่น ขนมจีนน้ำยา น้ำยาปลาร้า พี่จะเอาปลาร้าไป ปลาร้าเป็นขวดนะ พี่จะเอาไปด้วย แล้วก็ เอากระชายไป แล้วก็ซีเล็กทูน่า เอาไปทำขนมจีนน้ำยาที่นู่น แล้วน้องสาวบอกว่าที่นู่นน่ะมีตีนไก่ มีขนมจีน มีถั่วงอก มีทุกอย่างที่บ้านพี่แจ็คนะ แล้วก็น้องสาวได้ไปปลูกอ่าปลูกไว้กระชายน้องสาวพี่แจ็คกับปลูกกระชายไว้ แต่มันโตไม่ทันมันมีไม่พอ ที่บ้านมีต้นกระชายแต่มันไม่พอนะคะ เอาเอากัดกินน้ำพริกด้วยน้ำพริกของเพื่อนเอามาฝาก
ใครเอามาฝาก
เพื่อนมาจากสวิตเมื่อวานอ่ะ คนที่มาจากสวิตอ่ะมาทำสีผมอ่ะ น้ำพริกกากหมูหมูเบรกแตกนะคะ อืม คนเราอ่ะมันมันจะไม่มีสิทธิ์จะได้ผัวเลยหรือเปล่าอืม
อิจฉาไง
กูอยากรู้
ขี้อิจฉา
คนที่อิจฉามันก็มีต่างหากนะ คนเหี้ยคนจันไรน่ะ กูถามหน่อย ถ้าสมมติว่าคนตาบอด ก็คงไม่ได้ผัวสิดอก กูก็ไม่ได้ด้อยนะการทั้งการศึกษาทุกอย่าง ถูกต้องไหมฐานะทุกอย่างทางสังคมต่างๆ กูก็ไม่ได้ด้อย ถ้ากูจะมีผัวสักคนหรือผัวสักสิบคน มาด่า มันมันแย่นะเธอ ฉันพูดพูดถูกต้องไหมออกัส
จริงจ้ะ
ขนาดออกัสอะเฮี้ยหน้าเฮี้ยเฮี้ยอ้วนๆอะมันยังมีผัว แล้วมันไม่เห็นเป็นใครด่ามันเลย
อ่ะก็เป็นคนดีน่ารัก
นั่นเห็นไหมผัวฉันก็รักฉันเป็นคนดี อืม
จิตใจดีอ่ะ
อืม
ไม่ได้ไปคอยอิจฉาคนอื่นเขา
อืม อย่างอีหัวเนี่ยควยเท่าแขนน่ะผัวมันยังรักเลย
<laughs> ละไว้
อืม ผัวฉันเย็ดฉันอะ เย็ดโดยปราศจากเงื่อนไขอีดอก พาไปกินข้าวอาหารนี่มันชวนไปลงลมลงเรือล่องเรือนี่น่ะพาไปใช้ตังค์มันไม่ไปมันบอกไปก่อนเลยอีดอก
ไปก่อนเลย
ซื้ออะไรให้ก็ไม่เอา พาไปพารากอนไม่เอา พาไปไหนก็ไม่ไปไปเดินโบเบ้เสื้อตัวละร้อย ใส่เสื้อตัวละร้อยอีดอก มึงหาให้เจอผัวอย่างนี้
พี่แจ็คชอบตัวละร้อยหรือตัวละพัน
ถ้าตัวส่วนตัวแล้วเป็นคนง่ายๆ ไม่เกี่ยง อืม คนเรามนุษย์มนา หลากหลายความคิดเป็นที่อะไรกันวะ อร่อยเธอข้าวผัดกะเพรากากๆอ่ะอันนี้กล่องเท่าไหร่เธอ
นะกล่องห้าสิบ
ไม่กากเลยอีดอกเอ้ย
กากที่นี่ถือว่ากากห้าสิบบาทไง
ห้าสิบบาทนี่ถือว่าแพงอยู่นะ เธอเชื่อไหมถ้าฉันเป็นเธออ่ะ ฉันจะตื่นมาทำกับข้าว ตื่นมาทำกับข้าว ห่อมากินหุงข้าวมีหม้อหุงข้าวเล็กๆหุงข้าวทำกับข้าวมากิน แบ่งให้ผัวไปนิดนึงอย่างเงี้ยมีความสุขไม่ใช่ว่า อืม
ไม่ใช่ว่าอะไรต่อเตะ
ตื่นเช้ามาง้องแงงง้องแงงเงี้ย มอเขาดีกับเรา แล้วหนุ่มไทยไม่เอาฉันจะจะไปเอาหนุ่มพม่าหนุ่มต่างด้าว หนุ่มต่างประเทศ ก็ด่าฉันมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน กูก็รับสมัครผัวมาตลอดกูก็ประกาศออกโซเชียลตลอดกูรับสมัครผัวมีเงินเดือนให้ก็ใหม่มา เล่นตัวเล่นองคชาตอีดอกอย่างกับควยทองคำอีเหี้ย
เลี่ยมทองเลี่ยมทอง
อืมอย่างกับควยเลื่อมทอง กูก็ประกาศหาผัวทีนี้มาคนไหนจะเป็นผัวกูบ้างมึงมามึงมามาเลยมาเลยกูทุ่มไม่อั้น เดือนกี่หมื่นกูก็ให้กับใหม่มา แต่พอดีกูตัดสินใจมีผู้ชายเข้ามาในชีวิตไม่เอาเงินกูด้วยไม่อะไรกูด้วยก็ด่ากูอีก
แล้วก็มากันเต็มเลย
มึงเป็นเหี้ยอะไรกันอีดอกพวกนี้
แล้วก็มากันเต็มเลย
อืม แล้วหลังจากที่กูมีผัวก็มากันเต็มแล้วมาสมัครเป็นผัวอีกอีดอกรูมีรูเดียวนะมึง ก่อนหน้านั้นว่างไม่มาเย็ดแต่มีคนมาเย็ดแล้วมึงจะมาเย็ดซ้อนมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเป็นโรคอะไรกัน อืม คนเขามาเย็ด เมื่อก่อนกูรูตันอ่ะมึงไม่มาเย็ดมึงก็ไม่มา คนมาเย็ดปุ๊บมึงจะเย็ดตามเขา มนุษย์พวกนี้ พี่เป็นคนแบบนี้นะ อืม อย่าไปอิจฉาเขา ตัวคุณเองทำอะไร คุณทำงานหรือยัง อืม มึงรับดิ
ครับรับสายให้พี่แจ็คครับ
อืม ไม่ด่าทั้งมอ เออ ด่ามอไม่เป็นไร ด่ามอพี่เข้าใจได้ว่ารักพี่แจ็ค โอเค พี่รับได้ inbox ไปด่าผัวพี่ ไปว่าผัวพี่ พี่รับได้ว่าเขารักพี่แจ็ค
ครับตอนนี้อยู่ตรงไหนครับ
แต่พี่รับไม่ได้ในส่วนนี้คือ เขาด่าพี่แจ็คทางโซเชียล
งั้นสักครู่ครับเดี๋ยวโทรกลับเลย
ด่าหน้าบ้านพี่อ่ะ ผ่านใน YouTube พี่ ด่าใน YouTube พี่ ว่า เอ้ย ไม่มีเงินผู้ชายก็ไปละอีดอก อีกระเทย อีกระเทยแก ไม่งั้นก็อะไรนะ ลองเงินหมดสิ หายหมด เอาอีดอก มันนี่มันคือข้อจริง หายไม่หายนั่นน่ะ ไม่มีเงินใครจะอยู่กับมึง ถูกต้องไหม ก็มีเงินน่ะ
ก็คนมีเงินครับ
เอาเขาคนมีเงินน่ะ ก็ไม่ได้ปฏิเสธ
ก็มีเงินนะทำไมอ่ะ เนาะพี่แจ็ค
ไม่ได้บอกว่าไม่มีเงินอยู่ มาเธอมากัดก้อนเกลือกินกับฉันอย่างงี้ มันไม่มา มันไม่มีหรอก ที่รักมาเกาะ มา มากินเกลือกับข้าวแล้ว มากินน้ำปลากับข้าวแล้ว อย่างเงี้ย ใครจะมาหรอก ชักเขาชักว่าวอยู่บ้านเขายังมีข้าวกินเลย ไม่เคยสนใจใครเลย อืม ผู้ชายมากับเราก็บุญแล้ว ก็เป็นวาสนาเป็นบุญตูดเรา ใช่ กูไม่มีเงินก็ด่า กูมีเงินก็ด่า มันเป็นเหี้ยอะไรกัน เป็นโรคจิตเหรอ ไปรักษากันทำไมนะ โรคประสาท ด่าสำหรับคนที่เหี้ย คนที่ความคิดแย่ สำด่าสำหรับคนที่มีความคิดแย่ๆ เหี้ยๆ อืม ผัดกะเพรา ถ้าเขามาด้วยผลประโยชน์จริงๆนะเธอ ต่างคนก็ต่างนอน แต่นี่นอนปุ๊บฉันไม่เคยเริ่มก่อนเลย ขึ้นเย็ดฉันตลอด ขึ้นคอมฉันคนแรกเลย อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม นั่งเทียน
ไม่ได้ ฉันนั่งเล่น ฉันนอนเล่นโทรศัพท์ของฉัน เขาก็นอนเล่นของเขา เล่นไปเล่นมาปุ๊บเนี่ย เขากระโดดใส่เราปุ๊บเลย พลิกมาหาเราเลยเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเขาเงียบหรือเขารัก
ถูกแล้วเขาเปิดก่อนก็ถูกแล้วให้เราไปเปิดได้ไง
เขาเปิดก่อนอีดอก เขาเปิดก่อน เขาเปิดก่อน ฉันไม่ได้เปิด อืม ไปคิดมากคุยก็คือคุย วันนี้เขารักเราก็บุญหัวแล้ว ชีวิตฉันไม่มีเวลาเพ้อความรักมากมายหรอก ตอนนี้ฉันสี่สิบเอ็ดย่างสี่สิบสองแล้วเดือนหน้าฉันก็สี่สิบสองแล้ว เหลือเวลาอีกเจ็ดแปดปีก็ห้าสิบแล้ว
สิบสี่โอเคครับสักครู่นะครับ
ฉันไม่เพ้อหรอกความรักอะ
พี่แจ็คครับคุณเจไดฟูจิครับจะประมาณอีกสิบนาทีจะเข้ามาตัดผมสะดวกไหมครับ
ครับผม ร้านอะไรนะลูก ร้านฟูจิเจ้าของร้านอาหารฟูจิ
ร้านฟูจิใช่
ยินดีครับ ถ้ามีเงินมาเลย
โอเคครับสะดวกครับ ฮัลโหลครับ
ที่สยามนะ สยามซาลอน
สะดวกครับผมที่ที่สาขาแรกนะครับฝั่งฝั่งร้านนมครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับ อ่ะ ลงหน้าให้พี่ด้วย แล้วหนูกินข้าวยังเนี่ย
กินแล้วครับ
กินคาโบนาร่าไหม
ได้ครับเดี๋ยวบอลกินสเต็กกันเนาะ
มีมีมีคาโบนาร่านี่ เอาอีก เพราะว่าพี่ไม่กินพี่กินแต่นี่ เอามานั่งกินข้าวกับพี่นี่ลูกมา มา มานี่แล้วลูกมา เอาขึ้น อ่ะ สวัสดีเพื่อนพี่ได้ยัง
สวัสดีครับ
อ่ะ กินข้าว อ่ะ กินกัน อันนี้ของหนู อ่ะ
อีกสิบนาที
อ่ะ เปิดซิมึงอ่ะ เปิดซิอีอ้วน
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ได้เปิดก่อน
ไม่ได้
อืม
สองมาตรฐาน
เอา มานี่ ผู้ชายต้องกินยังไงนี่ อ่ะ
ขอบคุณครับ
อืม นี่กินคาโบนาร่า แดกไปเลยลูกแดกไป มีปัญญากินเพราะหนูมีควย กินไปลูกกินไปอืม
อันนี้ยังไม่ได้ทำนะแค่ตัดนี่
โอเคโอเค
คนเก่ามาเพราะเงิน ไม่ได้มาเพราะความรักอีดอก ดู The Mask Singer ด้วยเย็ดด้วย อีดอก <laughs> ดู YouTube The Mask Singer ไปเย็ดไปอีดอกเอ้ย อันนั้นกูก็แบบเอือมละอากับชีวิตกูเหลือเกิน
คนนี้ก็เล่น TikTok ไป
คนนี้ไม่ได้เล่น TikTok อีดอก ไม่ได้เล่น TikTok แล้วก็เล่นเย็ดนะไม่ใช่นะ อืม
ดีแล้วที่กินก่อน
คนนี้นะตั้งใจเย็ด
ทำไม
ดูดิเราเริ่มไม่กินนี่แล้วอ่ะ
ตั้งใจเย็ดเป็นเรื่องเป็นราวอีดอก ขาเตียงกูโยกเลย ทีนี้กูต้องเปลี่ยน เออ วันนี้ซื้อเตียงใหม่พี่หน่อย
ได้จ้ะ
ซื้อเตียงใหม่ เอา เอาขาแน่นๆหน่อย เพราะว่าคนนี้โยกแรง แล้วก็หาผู้รับเหมาไปแก้ตรงข้างฝาพี่ด้วย มันเป็นรอย
หัวแจ็คโคก
มันร้าว
อ๋อ
เตียงพี่หัวเตียงไปโขกกับฝาผนัง
อ๋อ
แล้วร้าว
ตกใจนึกว่าหัวโคก
กูไม่ได้พูดเล่นนะ เดี๋ยวก็เนี้ยคืนนี้กูไปอัดคลิปให้มึงดู เดี๋ยวกูจะลงในเพจให้ดู ฝาผนังกูร้าวเลย ไอ้หมอเด้า พอพอไม่แห้งเงี้ยเด้าสักฝากูร้าวเลย
แรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ไม่รู้ ไม่ได้พูดเล่นนะ เดี๋ยวมึงหาผู้รับเหมาไปด้วย บอกเอาชุดนี้ก็ได้ เย็ดชั้นข้างฝากูร้าวไปหมด
ลูกสาวเก้าห้อง
อีผัวอ่าอันนี้คือผัวมอน แต่ผัวกะเหรี่ยงคนก่อนนู้นนะชื่อหลาซืออะ แฟนก่อนนู้นอ่ะ มือถือกูแตก ทันไหมทันมือถือพี่แตกไหม
ทันทันไหม
พี่แจ็คเฟี้ยงเหรอ
อืม เฟียงเฮียอะไรล่ะ มือถือเอาวางบนหัวเตียง หัวนั่นเด้าเด้าเด้าอยู่ดี อ้าวตกแตกพวก เปลี่ยนหน้ากากอีกหลายพันเลย อืม อืม ทันเหรออืมเขาทันกันหมดนะคะฉันเล่าฉันคือเรื่องจริง ข้าพเจ้านายยานมอนดอทของข้าพเจ้าได้เล่าเรื่องจริงค่ะผนังร้าวคือร้าวเตียงเมื่อก่อนไม่เคยดังตอนนี้ดังแล้ว
มันหวาน
เคยเย็ดถึงขั้นมือถือตกแตกก็เคยแต่อีผัวไทยไม่เคยทำเหี้ยอะไรเลยนะคะมือถืออยู่ครบไม่เคยแตกอะไร
หวาน
อืม เป็นยังไงคะ ฉันไม่คนอย่างนั้นนะคะอย่าด่าฉันนะ น้ำพริกกากหมูไปกินด้วย ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเก็บไปเลยพี่แจ๊ค
พี่พอแล้ว อืม พี่ไม่กินอาหารแบบนี้พี่ไม่ชอบ บอลเล็กพี่จะไปบ้านที่ญี่ปุ่นแต่วันนี้พี่ดิวเขาจะไปทำน้ำจีนให้พี่แจ็คกินที่นู่น
ครับ
บอลเตรียมอ่าหนึ่งสิ่งที่บอลเออออกัสต้องคิดนะ พี่จะซื้อซีเล็กทูน่า
จับด้วยกันจับด้วยกัน
ประสานงานกับพี่ดิวว่าซีเล็กทูน่ากี่กระป๋องพอคนไปประมาณกินประมาณเจ็ดคนแปดคน ซีเล็กทูน่ากี่กระป๋องแล้วกระชายเราจะมีการตำแบบทุบๆๆไปหนึ่งส่วนเอ้ยเราจะซื้อกระชายไป เอากระชายไปสักกิโลหนึ่ง แล้วก็กระชาย ซีเล็กทูน่า แค่นั้น แล้วก็น้ำปลาร้าสักสองขวดสามขวดน้ำปลาร้าสามขวด
สองอย่าง
นะคะ
ครับผม
เอาไปเพื่อที่เราจะเอาไปใส่ขนมจีน เราไปทำขนมจีนน้ำปลาร้านะคะไปกินที่นู่นแล้วพี่จะทำที่นู่นแล้วก็คอมพิวเตอร์สีเขียวเนี่ย เอาไปตัวเอาไปอันนึงแล้วเราอ่ะ เราก็เอาไปทำตัดต่อคลิปเพราะว่าที่นู่นไม่ใช่ค่ะเวลาเราต่อคลิปมาแล้วเราเอาใส่เครื่องไว้อะไรไม่สำคัญก็ลบเคลียร์เข้าไปเคลียร์เคลียร์คอมไป
ถ่ายรูป
แล้วทีนี้พี่จะบอกว่าถ้าเราไปที่นู่นปุ๊บเนี่ย เอาเราเอาคอมไปไว้บ้าน ทีนี้เวลาไปช้อปปิ้งไปถ่ายรูปไปแล้วเอารูปเอาคอมมานี่นั่นเราก็ตัดต่อว่างๆเพราะอยู่บ้านนั้นมันหนาว
ครับ
ที่นู่นหนาวมากควยหดเลยนะคะควยหดเลย ที่บ้านพี่แจ็คนะคะเราไปที่นู่นกัน คนไหนจะไปที่บ้านพี่เรียนเชิญนะคะพี่แจ็คซื้อไว้หลายปีแล้วนะคะที่โอซาก้า แล้วก็ ตอนนี้กำลังคาดว่าเป็นไปได้อยากดูอีกสักหนึ่งหลังเพราะว่า เอาไว้ไปทำโฮมสเตย์สำหรับคนไทยแล้วไปเที่ยว แต่อยากได้อยู่ใกล้ๆกัน นะคะแต่บ้านหลังนี้สามชั้นเอาการเห็นหรือยัง ที่พี่มาวินไลท์อ่ะ
ยัง ยัง
บ้านพี่นะ
อืมเดี๋ยวไปดูย้อนหลัง
ไปดูเลยตอนที่เขากำลังจะออกบ้านอ่ะ สามชั้น เจ็ดห้องนอน สองห้องน้ำหนึ่งห้องอาบน้ำ อืม
แต่ญี่ปุ่นที่แพงมากเลยนะ
แต่พี่ซื้อไว้หลายปีแล้วนะอืม มอไม่ได้ไปนะคะมอไม่ได้ไปนะคะรอบนี้พี่เอาออโต้ไปนะคะ ไอออโต้มันเป็นเด็กมากเลยเนาะ
อ่ะ อืมอยากจะถามว่าเอาไปไหม
ฮะ มึงพูดถูก ตอนแรกกูก็ไม่รู้ เอาไปทำไมเนาะ ฮะ
นั่นแหละ
เอาเอา เอามึงทำหน้าทำหน้าใหม่ ทำแบบเมื่อกี้เอาไปทำไม
พูดแบบมันต้องมีเสียงแต่หันหน้ามาเลย
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
เออ
เออ
เอาพูดใหม่
ไม่ต้องออกเสียง
พูดเลยไหมเสียดายเงิน
เออ เขาเรียกว่ามิตรภาพ
มิตรภาพหยอกหยอกน้อง
เฮ้ย
เนาะ
มันมันมันน่าสงสารนะหนึ่งมันเป็นลูกคนเดียวไม่มีพี่มีน้อง ฉันสงสารมันตรงจุดจุดนี้
ณจุดจุดนี้มีพี่คนเดียวเลยนะคะ
อืม
ไอ้เป็นคนเดียว
พี่พี่รู้สึกสงสารอันนี้ให้บอลเล็กเก็บไว้กินนะลูกนะแล้วก็
ล่าสุดบอ โบโลน่า กับน้ำพริกกากหมูเข้ากันได้
อืม
อร่อยไหมบอล
อืม ยังเป็นน้ำนั่น
แม่นางออกัสหัวเราะ ไม่คำว่าสงสารเออเมื่อเช้าเธอดูคลิปนี้หรือยังคลิปผมปักตูดฉันอะ
อืมคลิปดูไปแล้วก็รู้สึกอะไรเนี่ย
คนคนเดียว ที่สามารถ เอาเอาขนออกตูด ได้หมายความว่าพี่อะ พี่เป็นคนใส่เสริมสะโพกมันเป็นฟองน้ำแล้วเวลาเราตัดผมเนี่ยมันผมเศษผมมันก็จะไปปักอยู่กับ พวกนี้ แล้ว เธอรีบไปล้างมือแล้วเธอไปดูสูตรให้พี่ไป สูตรให้พี่สูตรที่ไปนั่นอะ
โอ๊ย
สูตรของอ่า
หยอกหยอกน้อง
ค่ะ
สนิทกันกับออโต้
แล้วก็เขาเล่นกันนะ อีฮอปมันก็บ่น นะคะ ตาไอ้มิ ตุดแต่เช้าเลยอืมแล้วเดี๋ยวไปถึงที่นู่นเจอจุดสองห้อย ไปถึงปุ๊บพี่จะไปซื้อกระเป๋าเงินให้เขาแล้วก็เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าพี่จะเอาฮอปไปญี่ปุ่นไปเที่ยวบ้างนะครับเป็นเป็นของเขาบ้างฮอปคนเดียวที่ดูแลตั้งแต่ซักผ้ากางเกงในถุงเท้าพับที่นอนให้ เลิกงานเขาจะเลิกงานเวลาสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มเขา จะเข้าบ้านก่อนพี่แจ็คไปถึงปุ๊บเขาก็จะไปเก็บไปกวาดก่อนแล้วก็จะดูห้องน้ำให้เขาขัดห้องน้ำ ดูห้องน้ำดูผ้าขนหนูให้ เป็นเด็กที่เรารักมาก แล้วบ้านฮอปพี่ขอเฉลยนะคะฮอปเป็นไฮโซเขมร เป็นเซเลบเลยแหละ แล้วก็แล้วเป็นคนที่มีฐานะดี แต่ไม่น่าเชื่อวันที่เขาอะแล้วฮอปตั้งใจมาจากเขมรนั้นมาเรียน เอ แบค ฮอป ฮอปตั้งใจมาเรียน เอ แบค มีพี่สาวอยู่ที่นี่คนหนึ่งมาแต่งงานกับผู้ชายไทย พี่สาวก็ตั้งใจจะให้เรียน เอ แบค มาเสียทะเบียนลงทะเบียนเรียนหลายแสนบาท แต่น้องมันไม่รักดี เพราะหัวสมองไม่ได้ มาก็ เอ บี ซี ท่องไม่ได้
คุณได้มาแล้ว
เธอมานี่ก่อนมาใกล้ๆ พูดดีๆ
แล้วคุณได้อะ
เวลาคุยกับพี่อย่าตะโกน
ไม่ได้ตะโกนเลย
อ่ามานี่ มือไม้อยู่ไหน
สวัสดีครับ
อ่า
ถอดหน้ากากสวัสดีครับ
ค่ะอันนี้
คุณไดมาแล้วให้เรียกพี่ไอซ์ปะ
ฮะ
เรียกพี่ไอซ์ไหม
อ่า ไม่ต้อง เพราะว่าไอ้โทรไปถามว่าสีเบอร์อะไร แล้วก็คนแก่ๆพวกอ่า แล้วก็ไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะดูทางนี้เอง
ไม่ใช่เรียกพวกแล้วใช่ไหม
อ่า คุมผ้าคุณไดซัง แล้วโทรถามไอ้ว่า อ่า ตอนนี้คุมผ้าคุณไดซัง แล้วก็คนนี้เป็นเจ้าของร้านอาหารฟูจินะคะ มีร้อยกว่าสาขา เป็นลูกค้าประจำพี่แจ็ค แล้วก็ตัวฮอปเองเนี่ยมาเรียนแล้วก็เรียนไม่จบ แล้วก็มาเรียนปีเดียว แล้วเขาเกิดความผิดหวัง เขาเอยเขาเกิดความน้อยใจ ที่พี่เขาทำให้เขาอะทำให้พี่สาวและครอบครัวไม่ได้ในเรื่องของสมองในการเรียน อย่างเช่น เอาไอฮอปเนี่ย how are you ยังพูดไม่ได้อีดอก เอาให้น้องไปเรียนอินเตอร์ thank you อย่างนี้ยังพูดไม่ได้เลย ก็ไปลงทะเบียนเรียน เอ แบค ปิดพัดลมเลยค่ะ ทีนี้ไปเรียนปุ๊บ ไปลงทะเบียนเรียนเรียนไม่ได้ สุดท้ายไอฮอป เคว้งไม่มีใคร มาจากโซเชียล มาหาวันแรกฉันก็คิดว่ากูจะเอาไอ้นี่เป็นผัวแน่นอน วันแรกก็คิดว่าเขาจะสมยอม ยอมจริงๆ มันยอมทุกอย่าง แต่ฉันเอามือไปเล่นปูไต่ก่อน ฉันนอนกัน ฉันเอามือปูไปมือเอาไปงัดไปใต้ผ้าห่มก่อน ไปจับ เอาอีดอก ชินเนชินโจไดอะไรนะอะไรนะ
โบราณมากครูไต่
ปูไต่อะเขาเรียกอะไรอะ
โบราณมาก
เป็นหนอนชาเขียวอีดอก ตกกระจาย
ใช่ครับผม
อันนี้มันควยหรือเนื้องอกวะ ที่มันควยหรือไฝวะ ตกกระจาย มันเป็นติ่งออกมา เราก็ดูว่าเนื้ออะไร เป็นควยอีดอก ควยเท่านี้ แล้วก็เป็นผัวกูไม่ได้ แค่ปูไต่ นอนหลับด้วยกัน อ่ะ โอ๊ย ฉันก็เลยอ่ะ ชิเมโจได อ่า ชิเมโจได นะคะ อีดอก ชิเมโจได เท่านี้ ชิเมโจได ฉันก็เลยบอกโอ้เป็นผัวกูไม่ได้แน่นอน ควยเท่านี้ ฉันก็เลยบอกเป็นน้องกูก็แล้วกัน เป็นลูกกูก็แล้วกัน เลี้ยงมาแต่หกปีแล้วอีดอก อยู่ด้วยกันนั่นน่ะ หกปีแล้ว หล่อด้วยนะมึง หน้าตาดี อยากเห็นไหม เธออยากเห็นไหม ฉันให้ดู ชิเมโจได ชิเมโจไดน่ะ เดี๋ยวฉันจะให้ดู ชิเมโจได เอามาดูนะคะ คนนี้หน้าตาไม่ได้ขี้เลนะคะ อ่า อ่าดูชิเมโจไดฉันด้วยนะคะ อืม
แจ็คตัวนี้ปะสูตรใคร
เอ่อไม่อันนั้นหืม สูตรเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้อยู่ในถุงนี้
ฮะ สูตรใคร
ไม่รู้
พี่แจ็คเห็นใช่ไหม
สวยดีนะ
ฮะ ของใครฮะบอล
ของพี่แจ็คหรือเปล่าไอ้ไอ้แต่แต่แต่ไม่เคยเห็นพี่แจ็คใส่ ต้องถามแม็กหรือว่าพี่หัว
อุ้ยแต่ตัวเล็กจัง
เอ่อถ่ายรูปไปดิ
ลองให้พี่แจ็คสวมดู
พี่แจ็คลองสวมไหม
ยังไงแม็กขึ้นมาแล้วเดี๋ยวถามแม็ก
ไอ้แม็ก
อ่าน
พี่แจ็คคุณแดงเขาถามว่าเขาใส่แว็กมา
เออล้างผมหนึ่งแชมพูอีดอก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้สูตรสีดำเรไลน์นี้ใช่ของพี่แจ็คไหมอะ
ซาร่าเปล่า
ใช่ใช่ของซาร่าของมึงเหรอ
ใช่
แหมอีดอกมีเงินไปซื้อนะมึงอะ
มาดามซื้อให้
เมื่อไหร่
นานมากๆแล้วไง แต่เขาถามว่าผมสระผมไหม
อาสวัสดีค่ะไปไหนครับพี่โบ๊ท
ไอ้วุฒิสวัสดี โอ้ no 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 อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่จิมเมโจได
นะ ไม่ว่าแล้ว
เอาไปไหนกันมา
ยังไม่มีของ ทำก่อนเนาะ
เอาฉันจะทำก่อน
อะไรเอา Excel เฉยๆมา
อ๋อ
เออมึง คุมผ้าเดี๋ยวลงไปตัดเรียบร้อยแล้วค่อยทำสีเธอมาขึ้นมาก่อนไอเดีย
อะไรนะ ไม่เอาโค้กมาวางนี้
กินข้าวยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างงานเป็นยังไงบ้าง
อิ่มอ้วนดี
แล้วคะ แล้วก็อันนี้ห้องบัญชี เอาก็เอาโต๊ะเก้าอี้ออกมาก่อนก็ได้เดี๋ยวเราต้องเซตห้องคอมให้น้องๆก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวมาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โอเคกินกาแฟอะไรไหมครับ
ไม่กินข้าว
ไม่กินนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะไปดูน้องๆก่อนนะคะเตรียมสูตรเตรียมอะไรนะคะสูตรเดียวกับร้านเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะ
ไปเที่ยวไหนครับวันนี้ ตัวไหนครับ
ไปเที่ยวอะไรล่ะเป็นเป็นกรรม
พี่สวัสดีครับ
ไปเป็นแขก